สวัสดีค่ะ คุณแม่แสงค่ะ
จ้า
สวัสดีครับแม่เสียงครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่แสงเนาะค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นคลิปที่สองค่ะ ได้ยินว่าคุณแม่ฝันดีอีกแล้วว่าสั่น
อืม
บอกสู่ฟังหน่อยค่ะ คุณแม่ฝันจังไหน
ก็ฝันเนาะก็คืนที่แรกนั่นฝันว่าจักไปไสดอก แต่ว่าเห็น เห็นซุ่มญาติพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ผู้เพิ่นเสียไปแล้วนะ
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นน้องน้องของแม่นี่ล่ะน้องของแม่ของแม่นี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเพิ่นตายไปแล้วล่ะ แต่ว่าผัวเพิ่นก็ตายล่ะเพิ่นก็ไปอยู่นำกันกับผัวเพิ่นเพิ่นก็ปลูกเฮือนคืออันกระต๊อบแม่นี่ล่ะเพิ่นอยู่เป็นหลอกเป็นหลอกในความฝันนั่นแม่ว่าไปหาเพิ่นเนาะว่าถามเพิ่นว่าเอ้าน้าสาวอันหมู่บ้านหมู่เจ้าอยู่ซ้ำนี่บ่ในความฝันบาน
ค่ะ ค่ะ
เล่าก็ว่าก็อยู่จังซี่ล่ะหมู่บ้านก็เลี้ยงกันไปจังซี่จังซี่ล่ะเพิ่นนะแน่ไปมันก็เป็นกระต๊อบเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกันไป แต่ว่าอันเราตายเบิดทุกคนน่ะล่ะแม่แม่ไปฝันเห็นนี่
อืม แต่ว่า อยู่เป็นหมู่บ้านแม่นบ่คะ
อยู่เป็นหมู่บ้านเพิ่นคือกัน
อืม
ตายเบิดทุกคนแล้วที่ไปเห็นนี่
ตาย แมน
โอ
ไปเห็น้แล้วบ้านพอออกจากกระต๊อบมาบ้านนี้เพิ่นว่า มีคนเอาลูกมาให้ลูกน้อยบ้านนะเอาผ้าห่อเอาเนาะในความฝันแม่นี่นะเอาผ้าห่อเอาเด้เอาผ้าห่อบ้านโอ้ย
ค่ะ
อันลูกข่อยไข้ว่ะเขาสิพาพาลูกข่อยไปหาหมอก่อนลูกข่อยไข้ว่ะ
ค่ะ
ว่าลูกหน่อยแม่นี่ล่ะไข้
ค่ะ
มันบ่ปากมันไข้ก็ว่าคือจังมันตายนี่ล่ะในความฝันแม่น่ะนะ
คือจังลูกนี่ตายแล้ว
เออคือจังลูกนี่ตายแม่ก็อุ้มมั่งสิเนาะโอ้ยตายแล้วลูกกูไข้ตายแล้วบ่เผาก็น่าจะไปหาหมอว่าในความฝัน
ค่ะ
บ้านนี้พอดีแมวแมวตัวนั้นละมันมาอ่อนแม่ก็หูเมื่อ
อืม แมวอยู่เฮือนมา
แมวบักอ้วนนั่นละมาก็เลยหูเมื่อบ้านนี้ก็มาต่อเมื่อคืนนี่ล่ะ
ค่ะ เมื่อคืนนี้ล่าสุดเลย
มาเมื่อคืนล่าสุดเลย
ค่ะ
ก็ฝันว่าไปอีกน้ำปลาอีกไปกับหมู่แต่ว่าบ่ฮู้จักไผฮู้แต่ว่าไปน้ำกัน
หลายคนบ่
บ่ไปน้ำกันสองคน
ไปนกันสองคน
อืม
ผู้หญิงหรือผู้ชายคุณแม่
บาดได้
ผู้หญิงหรือผู้ชายที่ไปนำกัน
ผู้หญิงผู้ชายปรากฏว่ามันบ่ฮู้เพศเขา
แต่ว่าหูแต่ว่าเป็นหมู่
ฮู้แต่ว่าหมู่ย่างน้ำกล
โอ้
บาดนี้ย่างมามาพอคนคนตายบาดนี้เขาก็เขาฝังไว้ใหม่ๆนะในความฝันแม่นะ
ค่ะ
เขาฝังคนไว้ใหม่ๆนะ
ค่ะ
นั่นแม่เราไปเอามือไปขวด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 เบิ่งน่ะนะ
ค่ะ
บัดไปเห็นเงินเหรียญเก่าๆบัดน่ะเหรียญบักใหญ่เหรียญสร้างสามหัวสมัยตะกี้นะ
โอ้
ก็เลยเอามาจับเบิ่งเลขหกสี่ตัวนี่ว่ะอยู่ในอยู่ในเงินแม่แล้วว่า
หกสี่
มันเป็นเลขหกสี่
เห็นชัดเจนเลยบ่คะ
เห็น ติดตาเลย
มันเป็นแบบใดมันเป็นนูนๆขึ้นมาบ่หรือว่า
บ่เป็นโน่นๆเขาจะเขียนไว้เลยอยู่ในเงินนั่น
โอ
อืม
้
เลขหกสี่อยู่อยู่ในเงินเหรียญเลยเขาจะเขียนไว้อยู่ทางขางเงิน
ค่ะ
อืม ครับ
เป็นโตเป็นโตแบบโตอาราบิกบ่
เขาจะเขียน บ่เป็นโตไทยเฮานี่งาม
โต อืม ค่ะ
เขียนมาจังสิเป็นเลขหก
แล้วก็เป็นอีก
เออเลขหกอาราบิกเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะ
เห็นเป็นตัวชัดเจนเลย
เห็นเป็นโตชัดเจนเลยหกสี่
ค่ะ
บาทนี่ในความฝันนั่นก็ว่าไปซื้อ
อืม
ไปซื้อเลขหกสี่
ค่ะ
บาทนี่หมู่เขาก็ว่าเลขออกแล้วเพิ่นว่าเจ้าถือกบ่คอยถือกอยู่เศร้าบาทหกสี่หมู่เขาผัดถือกหลายแม่ผัดถือกหน่อย
อื
อืม
มค่ะ
แม่ถือกยี่สิบบาทก็ว่าในความฝันนะ
อืม
ค่ะ
บาทนี้กะซ้ำนั่นล่ะแม่ก็เลยหูเมื่อบัด
อ
ครับ
แม่ว่าเอื๊ะกูคือฝันแบบนี้เนาะบาทนี้แต่ว่าก็เลยว่าเอ๊ะกูสิซื้อเลขคันซื้อเลขสามตัวเนี่ยแม่ก็สิแทงศูนย์หกสี่
ม
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่เนาะค่ะ
ครับ
กระตัดสองตัวกะศูนย์หกหกศูนย์หกสี่สี่หก
ถ้าสามตัว
ครับ
อืม สี่ศูนย์ตัดนำเนาะค่ะ
แมน
สี่ศูนย์ศูนย์สี่
แมน อืม
เพราะว่าขอไล่มาแต่เริ่มต้นเนาะคุณแม่เนาะ
แมน
ไล่มาแต่เริ่มต้นขอถามคุณแม่
แมน
ว่าญาติพี่น้องของคุณแม่น่ะ ที่ว่าฝันเกี่ยวที่ว่าเพิ่นตายไปแล้วน่ะ มีมีแม่ของคุณแม่อยู่บ่
บ่บ่มีแต่ว่ามีแต่น้องแม่
บ่มี มีแต่น้องของแม่
ครับ
มีแต่น้องของแม่
อืม เห็นได้เว้าได้คุยกันชัดเจนบ่ในความฝัน
เห็นเห็นได้เว้าได้คุยกับเล่าว่าเล่าน่ะอยู่กับตอบจังซี่แล้วก็ผัวเล่าโอ้แล้วคนตายแล้วเราไปอยู่นำกันวันในความฝันแม่ว่านะเราไปอยู่นำกันกับผัวเล่า
ค่ะ อืม แล้วบัดนี้ อายุของเพิ่นตอนเพิ่นตายจำได้บ่
โอ้ยแม่บ่หูเลยเพิ่นตายแม่ยังบ่หูอยู่คนละที่
ครับ
อืม อยู่คนละทีปเนาะค่ะ
บ่หูกันเลย
แต่มาฝันเกี่ยว
แค่มาฝันเกี่ยวล่ะ
ค่ะ บ้านนี้ตัวนี้ก็ตัดออกไปเนาะค่ะ เพราะว่าคุณแม่เพิ่นบ่ฮู้ค่ะ
แม่น
ว่าเพิ่นตายตอนอายุจักปีฮู้แต่ว่าเป็นญาติที่ตายแล้วเนาะค่ะ
บ่หูหูแต่ว่าเป็นญาติ
ครับ
แม่น
อายุแม่จักปีเนาะครับ
หกสิบสาม
หกสิบสามย่างหกสิบสี่บ่คุณแม่
อายุแม่
ค่ะ
หกสิบสาม หกสิบสามเต็มบ่ครับ
หกสิบสามเต็ม
คุณแม่ก็พศเกิด
ครับ เพราะว่า เพราะว่าเพิ่นฝันว่าได้
ศูนย์สี่
ได้เด็กน้อย ได้อุ้มได้ลูกน้อยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืมได้ลูกหน่อยนี่ลูกหน่อยคือจัง
เพราะว่า ฝันที่แรกเพิ่น ครับ
ลูกหน่อยไข่คือจังลูกหน่อยมันสิตายนี่
ครับ
ค่ะ แต่ว่าพศเกิดของคุณแม่ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่
ก็ตรงกันกับเลขในเหรียญเนาะค่ะศูนย์สี่
ตรงกัน
ครับ
ค่ะศูนย์สี่
แม่น ตรงกันดู
บ้านนี้เด็กน้อยที่คุณแม่ฝันเกี่ยวน่ะ ว่าเป็นลูกของคุณแม่น่ะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชาย
เป็นผู้ชายเนาะค่ะ
แม่น
อายุนี่ประมาณจักปีจักเดือน
โอ้ยเด็กหน่อยกำลังได้สองสามเดือนนี่
เด็กน้อยกำลัง อืม ครับ เด็กน้อย
อืมเด็ก
ในความ
ทารก
น้อยยังน้อยๆอยู่
ฝันน่ะ ยังน้อยๆอยู่
ค่ะ
ยังเอาผ้าอ้อมตุ่มอยู่
อืมครับ
ค่ะ
หน่อยแห้ง
เด็กน้อยผู้ชายเนาะค่ะ
แม่น
เป็นเด็กน้อยผู้ชาย ผู้ชายก็น้ำหนึ่งอยู่แล้วเด็กน้อย
แต่ว่าแม่ว่าย่านเลขย่านมามีศูนย์ติดมาอยู่หรอก
อืมครับ
อืม
รอบนี้คิดว่า
ค่ะ เลขในเหรียญ เลขในเหรียญ
เหรียญนี่มันก็เป็นม่นๆอยู่แหล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
เหรียญนี่
คุณแม่มักตัวใดเนาะครับ ในความฝันเนี่ยถ้ามันตีให้ตัวเลขมา
ห่วย ในความฝันนี่บ่แม่ค่ะตีเป็นเลขบ่เหรียญนี่ยังว่าเหรียญนี่มันสิเป็นศูนย์
ครับ ครับ
แม่สิแทงศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่ เป็นเลขที่คุณแม่มักนำแล้ว
แม่น ไม่มัก
ครับ
ก็ฝันเกี่ยว
เออ
ศูนย์หกสี่
ค่ะแต่ก็อย่าลืมเนาะค่ะหนึ่งศูนย์ไว้นำเนี่ยคุณแม่ เพราะว่าเด็กน้อยผู้ชายเป็นน้ำหนึ่งเนาะค่ะ
แม่น แม่น
น้ำหนึ่งแล้วก็ถ้ามาตีใส่กันในความฝันของคุณแม่เหมือนลูกตาย
แต่ว่าฝันแล้วแม่ก็มาหูเปื่อปั๊บเลยได้เมื่อคืน
ครับ
อืม
มาหูเมื่อปั๊บคือเห็นปั๊บเลขติดตาหกสี่
หกสี่เนาะค่ะ
ติดตามองกล่องอยู่
ค่ะ
ครับ
ในความฝัน
ศูนย์หกสี่เนาะ
ศูนย์หกสี่
แม่น
ค่ะสามโตค่ะ
สามโตนี่ศูนย์หกสี่
สองโตกับไปตัดเอาเนาะค่ะคุณแม่
ตัดเอาศูนย์หกหกศูนย์
ครับ
ค่ะ
หกสี่สี่หก
แต่ถ้าสิให้ตีในหลุมมันก็เข้ากันเบิดกับตัวเลขเนาะคุณแม่
แต่คนก็ตายแม่นบ่ล่ะ
ค่ะตายก็เป็นศูนย์
ในหลุม ตายก็เป็นศูนย์อยู่แล้ว
หลุมศพก็เป็นสี่เพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยม
แม่นหลุมศพหลุมศพนี่ก็เป็นสี่เหลี่ยมยาวๆ
แมนค่ะ
ในความฝันแม่น
ค่ะ ถ้าสิให้ตีเอาตัวนี้เนาะค่ะ
แม่น
ก็สี่ศูนย์ สี่ศูนย์อย่าลืม
แม่นจะเป็นไปได้ศูนย์สี่เป็นไปได้เนาะศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่แหละ
ค่ะ ค่ะศูนย์สี่สี่ศูนย์
ที่สำคัญก็คือตัวเลขของคุณแม่เนาะครับเนาะหกสี่สี่หกครับผมที่เพิ่นเห็นใน
ค่ะ ค่ะ
แม่น
เหรียญตัวนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าเห็นในโต
ค่ะเพราะว่า
แม่น
เลยเนาะครับเนาะ
เห็น
ครับแต่ส่วนอื่นกะตีเพิ่มเติม
แม่น
มาของจองกันคือเก่าบ่าวทอง
ครับ ตีเพิ่มเติม
แม่น
พูนค่ะ
แต่ว่าก็อย่าลืมหนึ่งสี่เนาะครับเนาะหนึ่งสี่คุณแม่เพิ่นฝันว่าได้อุ้มลูกน้อย
แม่น แม่นลูกน้อยก็คือจังเรียกลูกน้อยตายนี่แหละในความฝันน่ะ
ก็ติดไว้จักหน่อยครับผม ครับ
อืม
นะ
ครับ
เด็กหน่อยผู้ชายค่ะบ่าวทองพูน
เด็กน้อยผู้ชาย
แต่ว่าถ้าตีไปหลายตัวมันก็จะหลายตัวไปเรื่อยเนาะครับ
ค่ะ
แม่น
เนาะก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นเอาไปพิจารณาเอาเพราะว่าความฝันแนวทางคุณแม่
แม่นมันเป็น แนวทางซื้อ
ครับ
ค่ะ
ทางลอตเตอรี่เนาะ
อืม ครับผมครับ
ค่ะ เป็นแนวทาง
ครับ
แม่ก็
เนาะค่ะที่คุณแม่มาเว้าสู่ฟังค่ะ
แม่นแม่ก็สิซื้อคือกันล่ะ
ครับเพราะว่า ครับ
ค่ะ
ผู้เว้านี่ก็สิซื้อคือกัน
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้
มันเป็นใจดีม่วนม่วนนะ
อ
ครับ
มันในความฝันน่ะม่วนโอ้คือสิถือเลขบ่หวนนี่ว่ามันแม่ในใจแม่
ืม อืม ค่ะ
อืม ครับ
ว่านะมันเป็นใจด
คีรับ
ใจงามน่ะนะ
เป็นคือสิถูกเลข
ครับ
แม่น
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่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 มี
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆค่ะ ที่คุณแม่บ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ มาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอบคุณคุณแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่แสงค่ะ แม่แสงนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่า จักไปไสเพิ่นว่าค่ะย่างเข้าไปในป่านี่ล่ะ เพิ่นว่า แต่ว่าไปพ้อหลุมศพเพิ่นว่า เขากำลังฝังศพแล้วใหม่ๆเพิ่นว่าขี้ดินยังใหม่ๆอยู่เพิ่นว่า พูนจุ่มกุ่มอยู่เพิ่นว่า แล้วแม่แสงเพิ่นก็ได้เอามือนี่ไปขวด หลุมศพหลุมนั่นเนาะค่ะ ขวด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 ออกมาแล้วจังไดจังไปพ้อเหรียญเพิ่นว่าเป็นเหรียญช้างสามเศียรเป็นเหรียญบาทสมัยโบราณเพิ่นว่าแต่ว่าเป็นช้างสามเศียรเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยมาฝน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 เหรียญเนาะค่ะฝนเหรียญลูบลูบลูบเหรียญฝนเหรียญเบิง เพิ่นเลยเห็นโตเลขอยู่ในหันเพิ่นว่าค่ะเลขที่เพิ่นเห็นอยู่ในหัน เป็นเลขสองโตค่ะเห็นในเหรียญค่ะค่ะแล้วแม่แสงเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ตัวเลขที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้านสิมีเลขสามโตเนาะค่ะกับสองโตค่ะเลขสามโตก็คือศูนย์หกสี่ ศูนย์หกสี่เป็นเลขในเหรียญเนาะค่ะที่เพิ่นเห็นในหลุมศพค่ะ เหรียญก็เป็นศูนย์เพิ่นว่าคนตายก็เป็นศูนย์เพิ่นว่าแล้วก็จับตัวเลขที่เห็นในเหรียญมาใส่เนาะค่ะหกสี่ก็เป็นศูนย์หกสี่เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็ เลขเห็นในเหรียญค่ะหกสี่ค่ะเป็นเลขสองโตค่ะส่วนหกสามนี่เป็นอายุของแม่แสงเนาะค่ะแม่แสงอายุหกสิบสามปีค่ะพศเกิดของแม่แสงค่ะห้าศูนย์สี่เนาะค่ะ แม่แสงเกิดพศสองห้าศูนย์สี่ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่แสงค่ะที่เพิ่นฝันและเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังขอให้มีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับแม่แสงเบิดสุขูสุคนค่ะในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เนาะค่ะ ก็อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมตัดกับหมุนตัดน้ำกับน้ำหมุนน้ำค่ะกันไว้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิร์ดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆโตเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ